มือถือใหม่ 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 <laughs> สวัสดีครับ ผมนนทนนท์ครับ และนี่คือมือถือบ้างไม่ถือบ้างของนนท์ทำไมถือบ้างไม่ถือบ้างเหรอ เพราะว่าบางทีก็วางเอาไว้ แล้วให้น้อง Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ช่วยสรุปข่าวให้ ช่วยสรุปข่าวนี้ให้ฟังหน่อย คือจากตอนเช้าเนี่ยต้องถือดูข่าว สอง ชั่วโมง กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนนท์ได้เวลานอนเพิ่มกลับมา สอง ชั่วโมง อืม มือถือทุกวันนี้มันต้องแบบนี้นะ เก่งกว่าฉันแล้วนะ อ่ะอีกอย่างหนึ่ง Smooth Zoom ซูมลึก ซูมรัว ซูมแบบสุดใจ ใช้ในคอนเสิร์ตได้ดีนะ ไปแล้วครับ ลึกเข้าไปอีก มาดูนะครับ ว่า ว่า <laughs> เพื่ออะไรครับเนี่ย อันนี้เราจริงจังได้ปะเอาสมมติตอนนี้ผมเป็นเจมินนท์แล้วกันนะ ผมรู้สึกว่ามือถือที่ดีควรจะช่วยประหยัดเวลาชีวิตเราได้ แล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตทุกช่วงขณะเรา มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทุกคนเลิกกองครับ ขอบคุณครับพี่ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
หนึ่งสอง
เอ้า อืม เจนใหม่ซะเลย ว้าว มือถือทุกวันนี้มันต้องได้อย่างนี้แหละ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra โทษทีมัวแต่เมาขายของ